ครับก็ขออนุญาตต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่การประชุมในวันนี้นะครับ จริงแล้วก็เป็นการประชุมใหญ่ครั้งแรกของตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่มีคนประชุมเยอะขนาดนี้แล้วก็ต้องเรียนว่า เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญครับเพราะว่า ใน วิสัยทัศน์ของเราก็คือว่าอยากคงเป็นการพบกันครั้งแรก ของเครือข่ายคนพิการถูกไหม ก็ตามที่ ที่เราผมไปที่ไอคอนสยามใช่ไหมแล้วก็ท่านพานุมาตรสุภพรซึ่งแล้วทำงานร่วมกับผมตั้งแต่สมัยคมนาคมนะเราทำเราไม่ได้ถามผู้ที่ใช้เนี่ยสุดท้ายมันใช้งานไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็น ไอ้ฟุตบาทที่เป็นสำหรับคนตาบอดเนี่ย ก็ไอ้ braille box ก็ใช้ไม่ได้ไม่ได้สอดคล้องกับความต้องการ ทางลาดเองก็มีปัญหานะครับหรือว่าห้องน้ำเองหลายเรื่องนะ อาจารย์รัฐมาก็ขอบคุณอาจารย์เพราะอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง รวมทุกคนเข้ามาไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วผมเชื่อว่าเราอยากทำกรุงเทพให้เมืองน่าอยู่สำหรับนโยบายเราเนี่ยกทมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ คือจะให้กทมเดินหน้าอย่างเดียวเนี่ยการเสวนานะครับจะได้รวบรวมปัญหาแล้วก็ฟังอ่าโอเคนะ
โอเคครับ แล้วก็ได้มีการประสานสำนักพัฒน์ก็เมื่อวานเย็นแล้ว ก็ตกใจพอสมควรว่าวันนี้ก็มากันค่อนข้างครบนะครับ ขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนนะครับ นี้ นะครับ ในส่วนของคนพิการ ก็จะต้องเห็นผล ทีนี้ก่อนจะเห็นผลนะครับ วันนี้ก็เลยเท่าที่รู้เนี่ยใน สองร้อยสิบสี่ เนี่ยเกือบจะทุกอาจอาจจะเพราะเวลาเราเหลือเราเวลามีน้อยเรามีแค่ชั่วโมงกว่า อาจจะให้อาจารย์ได้พูดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราอยากจะเปิดรับฟังความคิดเห็น
ครับจริงๆแล้วไอ้สองร้อยสิบสี่ action plan เนี่ยตอนนี้เป็นสองร้อยสิบหกแล้วถ้าผู้พิการอยากจะเพิ่มอีกห้าสิบข้อผมก็จะเพิ่มให้ฮะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าไปยึดติดครับเพราะว่า เพราะว่าบริบทเราเนี่ยเราทำจากมาใกล้กันท่านปลัดพร้อมที่จะลุยกับเราอยู่แล้วนะครับแค่เปิดมาเพราะเราก็ทำไปเป็นสิบอาชีพเรื่องความรู้เรื่องโอกาสในชีวิตเรื่องการให้บริการทางสุขภาพ ภาคีเครือข่ายผู้พิการเข้ามาร่วมหารือนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ตามนโยบายของเรานะครับที่เราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน ทั้งที่แล้วมันหมายความถึงทุกคน แล้วก็ผมว่าคนพิการก็เป็นกลุ่มคนสำคัญที่เราต้องให้การดูแลครับแล้วไม่เราเวลาพูดถึงคนพิการนี้ไม่ใช่เฉพาะที่เป็นวีลแชร์แต่หมายถึงอีกหลายด้านครับทั้งในแง่ของ พิการทางการได้ยินสายตา ออทิสติกซึ่งก็มีเด็กจำนวนมากที่มีความพิการด้านนี้หรือด้านจิตวิทยา จิตเวชต่างๆนะครับมันก็จะมีความครอบคลุมหลากหลาย นั้นสิ่งสำคัญที่เราจะดูแลได้คือความเข้าใจ ว่าแต่ละคนมีความต้องการอย่างไร แต่ว่าสิ่งสำคัญคือการได้คุยถึงปัญหาของเครือข่ายนะครับวันนี้ก็ได้ ท่านอาจารย์พานุมาตรซึ่งเป็นที่ปรึกษาผู้เข้มแข็งของเราได้จัด ประชุมผลนี้ขึ้นก็ต้องเรียนว่านโยบายกทม เราก็ต้องดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะครับแล้วก็คำว่าดูแลเนี่ยเรามีผู้พิการที่จดทะเบียนในกรุงเทพประมาณ เก้าหมื่น คนใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็ แบบเวลาพูดถึงคนพิการเรามักจะนึกถึงฟุตบาททางเท้าเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานแต่ละการก็มีมิติอื่นที่หลากหลายเลยครับทั้งในแง่ของเรื่องอาชีพเรื่องการจ้างงานเรื่องการให้ความรู้ เรื่องการรักษาการให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆซึ่งเนี้ยผมว่ามันแตะกทมทุกเรื่อง นั้นในเนื้อหางานของเรามันจะครอบคลุมในหลายมิติก็ผมว่าเป็นจุดเริ่มที่ดีแล้วก็ทางกลุ่มภาคีเครือข่ายก็จะตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อทำนโยบายเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็ให้เน้นให้ว่าสามารถตอบโจทย์กับผู้พิการทุกคนได้